เลยครับกับ
ชื่นใจ
กลับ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 
เป็ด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 
กลับกลับกลับ
เฮ้ย
ไม่ไข่สักทีเลยตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
ลูกเป็ดพวกนี้ อันนี้ เธอ เธอคนนั้นน่ะ ลูกเป็ดพวกนี้นะใช่ของเธอหรือเปล่า
ก็ใช่นะสินี่ลูกเป็ดฉันเอง
เอาละครับ โอ้โห ค่อยๆย่องครับโคจะเหยียบเป็ดครับกราบขอบคุณครับ กับพี่สาวครับมอบรางวัลให้กับเพลงสุธิรักษ์และน้องน้ำเพชรครับ
ขอบคุณมากครับ
กับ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 
แล้วเธอรู้ไหม ทางเนี่ยนะ เขาสร้างให้คนเดิน ไม่ใช่เธอมาเลี้ยงเป็ดแล้วลูกเป็ดตัวมันยังเล็กอยู่เลยมันเลี้ยงแถวนี้แต่มันก็โดนพวกมดพวกอะไรกันตายหมดหรอกไม่รู้เรื่อง
นี่ แต่คนนี้แกเป็นคนฟังภาษาคนรู้เรื่องแต่เป็ดฉันเนี่ยมันเป็นสัตว์ไม่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
กับกับกับ
แกก็หลอกให้เป็ดฉันเดินไปก่อนสิ
โอ้โหเอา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 
พยายามจะเลี้ยว
ไม่เอาไม่เอาเดินดีๆค่ะ
ก็ได้ ฉันหลบให้แล้วกัน
โดนลูกเป็ด
โอ้โหแล้ว
ตายเป็ดยิ่งไม่ค่อย
เป็ดตั้งห้าร้อยตัวเป็นฝูงจะหลบไปไหนครับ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 
กลับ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  ว้าว
โอ้แบนต้องตายเลย
ตายแล้ว เหยียบลูกเป็ดจะตายไปได้เลย
มีความโมโหจะตีครับ
เอ๊ะมันน่านะ
โอ้โหเจ้าของเหยียบตายมากเลยครับ
โอ้ตายแล้ว
เอ้า
เป็ดยิ่งไม่ไข่เอี่ยมตั้งแต่ตั้งแต่เลย นี่แต่คนนี้อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
เอาแล้ว
นี่ครับ
เก็บเป็ดก่อน
กับ
กลับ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 
กับกับลิเกเลิกแล้วค่อยกลับ